สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับลมหนาวที่มาเยือนนะคะ วันนี้มูลนิธิของเราเนี่ยได้ลงพื้นที่มาที่จังหวัดหนองคาย
เราลงพื้นที่มาที่โรงเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่หนองคาย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ ที่จัดการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีความพิการทางกายนะครับ ก็จะเป็นนักเรียนที่มีความพิการทางการเคลื่อนไหวนะครับ ที่มาศึกษาอยู่ที่นี่จำนวนประมาณ 35 คนนะครับ ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยมีการจัดการศึกษาทั้งในระดับปวช และก็ระดับปวส ด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีหลักสูตรพิเศษอีกหลายหลักสูตรเลยที่สอนให้กับนักเรียนที่มีความพิการทางการเคลื่อนไหวนะครับ เช่น หลักสูตรการ ทำวีลแชร์นะครับ หลักสูตรการทำเบเกอรี่ แล้วก็หลักสูตรการศึกษาเบื้องต้นด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้มูลนิธิเพื่อเด็กและคนพิการของเราได้นำความช่วยเหลือที่ได้ระดมกองบุญกับทุกๆท่านมาแล้วนะครับ มามอบให้กับนักเรียนที่นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษา ซึ่งเรามอบให้กับนักเรียนทั้ง 34 คนเลยนะครับ ทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนเนี่ยจะเป็นทุนการศึกษาคนละ 2,000 บาทต่อเทอม แล้วก็มีการมอบเงินนะครับ เป็นกำลังใจให้กับบุคลากรด้วย มี ทุนที่เรามอบให้กับทางโรงเรียนนะครับ ในโครงการผ้าป่าสำหรับการศึกษาของทางโรงเรียนนะครับ ซึ่งมอบไป 30,000 บาท นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการมาเลี้ยงอาหารกลางวันตามโครงการอาหารกลางวันของมูลนิธิเรานะครับ ซึ่งวันนี้อาหารกลางวันที่เรานำมาเลี้ยงนะครับ ก็เป็นอาหารกลางวันที่มื้อพิเศษเลย น้องๆนักเรียนเนี่ยเขา request มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำไก่ทอด แล้วก็ต้มแซ่บรวมถึงขนมหวานด้วยใช่ไหมครับ แล้วเราก็ยังมีการมอบเป็น อุปกรณ์การศึกษา แล้วก็เครื่องมือเครื่องใช้สำนักงานต่างๆนะครับ เช่นเครื่องปริ้นจำนวน2เครื่องนะครับ อันนี้ทางโรงเรียนเขาบอกว่ายังไม่มีนะครับ และเด็กๆนักเรียนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ในการทำงานส่งครูนะครับ อุปกรณ์สำนักงานแล้วก็กระดาษด้วย นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีตามโครงการ ข้าวนะครับ ข้าว 9 บาทเราก็ได้ส่งมอบข้าวสารรวมถึง เครื่องปรุงต่างๆ ที่ใช้ในการปรุงอาหารให้กับทางคุณครูแล้วก็บุคลากรได้ทำอาหารให้กับนักเรียนต่อไปนะครับ เพราะว่าโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนประจำคือนักเรียนเนี่ยมาเรียนฟรีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะพักอาศัยอยู่ในโรงเรียน แล้วก็เรียนหนังสือได้ที่นี่เลยครับ ทั้งหมดนี้ก็ต้องขอบคุณทางผู้บริจาคทุกท่านเลยนะครับ ที่ได้ร่วมกันสมทบทุนในกองบุญโครงการต่างๆ ของทางมูลนิธินะครับ เพื่อให้เราสามารถที่จะนำเงินบริจาคและก็สิ่งของบริจาคเหล่านั้นเนี่ยส่งต่อให้กับผู้ที่ขาดแคลนแล้วก็ส่งต่อเพื่อประโยชน์เจตนารมณ์ของทางผู้บริจาคและก็ของทางมูลนิธิด้วยนะครับ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ